มาเบิ่งคุณลุงเพิ่นตกปลาอยู่ อ่างเก็บน้ำห้วยซันนะครับพี่น้องครับ
เป่าหลายกว่า
นี่ครับบรรยากาศ อ่างเก็บน้ำห้วยซันบ้านบก ตำบลโพนขาอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ เป็นอ่างเก็บน้ำที่ เป็นอ่างหน่อยๆนะครับ แต่ว่าวิวนี่ก็งามนะครับ พี่น้องครับเบิ่งเอา นี่ครับ อ่างเก็บน้ำห้วยซันนะครับ พี่น้อง พิกัดของอ่างเก็บน้ำห้วยซันก็คือบ้านบกตำบลโพนขา อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ คุณลุงเพิ่นตกปลาเห็นเพิ่นได้อยู่ตัวหนึ่งเมื่อกี้นี่ เพิ่นกำลังสิตกใหม่แล้วลองเบิ่ง หย่อนเหยื่อลงไปแล้ว
ระวังแป้นได้อยู่
ครับ มันมีแตนบ่ครับ โอ้เราได้ปลาเหมือนกันกำลังสิไปเราได้ปลาพอดี มาเบิ่งคุณลุงเป็นตกปลานะครับ พี่น้องครับ อ่างเก็บน้ำห้วยซัน บ้านบก ตำบลโพนขา อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศของอ่างเก็บน้ำห้วยซันนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยซัน เดี๋ยวเรามาชมกันว่าเป็นยังไงมาจอบน้ำเพิ่น เป็นยังไงเพิ่นสิได้บ่
ดึงบ่คืนไปของ หน้ามัน ขับปาก